จอดบนนั้นนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพ้อกันอีกกับเศรษฐีบ้านนอกคือเก่านะครับ ตอนนี้เศรษฐีก็เดินทางมา หาปู่ฤาษี วังจอกหลอกนะครับ งวดที่แล้วปู่ฤาษีก็เน้นให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ให้เกตนะครับ ให้มีหลักเกต ก็17บ่ครับงวดเมื่อกี้นี่ก็ออก1417ก็มีเลขของปู่ฤาษีคือเก่านะครับ
17 บน
เพราะว่าปู่ฤาษีเพิ่นปล่อยให้ ตัวเดียว ให้จับเอานะครับ เลข7ตัวเดียว ปู่ก็การันตีให้ ตัวเดียวให้จับคู่เอาหาคู่เอานะครับ ก็เข้า เลข7คือเก่าของปู่นะครับ ถ้าบ่เข้า ปู่คนกระทาเลย ถ้าบ่มีเจ็ดบ่ปาดข้อหอย ก็เข้าอีหลีนะครับท่านผู้ชม
งวดนี้เพิ่นปล่อยตองวดนะครับ
ครับ
เพิ่นปล่อยตองวดเพิ่นว่า ย่านเลขตัวนี้มันดังมันอั้น
ครับ
ย่าน FC สิซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยปล่อยตั้งแต่ตองวด
ครับ ครับ
สิเป็นตัวใดเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาตามนะครับมื้อนี้ก็ถึงวังจอกหลอกแล้ว
ครับผม ครับ ตอนนี้กำลังถึง
นะครับผม
วังจอกหลอกครับ กลับมาครับ ช่อง มดมัด channel นะครับ
ครับผมเอาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้เศรษฐีบ้านนอก
ครับ ครับ
นะครับผม ดี
ก็มาถึงตำหนักของปู่แล้วเนาะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตลงไปสักวันนะครับผม
มาครั้งล่าสุด ยังไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ไหม
มาครั้งล่าสุดตอนเอาน้องแมว
โอ้ใช่ไหม
มาครั้งล่าสุด
โอ
ครับ
ตั้งแต่ยัง้ไม่มีอะไรเลยผมมา
อืมอืม
แล้วทีนี้ได้ยินข่าวว่ามีบวงสรวงโอ้ยวันนั้นก็ติดธุระครับไม่ได้มาเสียดายมากครับ
ไม่ได้มาเสียดายอยู่
ที่ว่า29งวดนั้น
ใช่
บวงสรวง
ไปเอาเมือง
9:29 น.
ไปเอาเมืองล่างขึ้นมาแล้ว
วันที่ 29 9:29 น. นะครับปู่เนาะ
อืมอืม
งวดนั้นออก92 ครับ
92 คนก็ได้กันทั่วหน้าอยู่
ครับ
ครับ
งวดนั้นที่ว่าให้น้องแมวก็ออก
ผมก็
ออกไหม จำไม่ได้
งวดนั้น ผมจำได้ผมได้อยู่งวดนั้นออก50
มือบวงสรวงผมก็บ่อยู่
รอบผ่านไปนี่แล้วมันรอดวางกลาง
ครับ
ครับ
เลขแค่ มีเก้ามีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดเนาะ
ครับ
มันเลยไม่ออก70ก็ไม่ออกไปออกอะไร80
ครับ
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 90ก็ไม่ออก
ครับผม
ว่า รอดวางกลางเฉยเลย
เสียดายงวดเมื่อกี้ครับ
ใช่
ฟันธงให้เลขเจ็ดตัวเดียวบ่มาปาดคอหอยนั่นนะเบิ่งนะส่องมหาเฮงว่าโอ
เออเออ้
ยผมพูดผมไปทำธุระอยู่กรุงเทพเพิ่งกลับมาเมื่อวานครับ
กรุงเทพ ไปได้กี่วัน
ไปอาทิตย์หนึ่งครับ
ไปอบรมก่อนบอกจึงมาถ่ายทำมันเนี่ย
บ่ไปเฮ็ดธุระครับ
ไปทำงาน
ไปทำงานไอ้ธุระ
อ๋อ นึกว่าต้องเข้าบริษัทต้อง
ครับ บ่ครับ ไปธุระส่วนตัวครับ
ครับ
ไปเบิ่งงานเบิ่งหยังอยู่กรุงเทพ
งวดนี้ ปู่ปล่อยให้หรือยังครับ
บอกกันแบบไม่โกหกเนาะ
ครับ
ครับผม
มหาเฮงเขามาทำคืนเมื่อวันพระ
อ๋อครับ
ครับ
วันพระที่เท่าไหร่15 ค่ำเมื่อวานนี้
ครับเมื่อวาน
หมู่บ้านครับ
วันนี้ 20วันจันทร์
ครับ
เมื่อวานนี้แหละใหม่
ครับหมู่บ้านวันพระครับแม่นเมื่อคืน
ครับ
ๆเมื่อคืนนี้แหละ
ครับผม
อยู่นี่เนี่ยมีทั้งอะไรรู้
ครับ
เจ๊ลำไยมาจากไสรู้ดำน้ำผุดขึ้นมา
ครับ
มาเจอกับมหาเฮงอยู่นี่เนี่ย
ครับผมแม่น
ครับ
เคยได้ยินบ่ลำไย
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
บ่เห็น
รถเก๋งคันขาว
บ่เคยได้ยินครับ
รู้จักมหาเฮงรู้จักอยู่ครับผม
แม่น
อันนี้มันยุทธจักรเนาะ
ครับ ครับ
ค่ายใหญ่อยู่
ครับ
สงสัยมาแตะไก่
บ่ลำไยอยู่บ้านนาปูนี่เนาะ
ลำไย
อันไม่
อ๋อวันเที่ยงวันน้าปูนี่ครับแม่นบ่ครับ
ฮะ บ่เนี่ยบ้าน สักงวยนาปูไปเนี่ยนะ
อ๋อนาปูทางชัยวานไปเนี่ยครับผม
อ๋อครับ
นี่นะ
โอ้มาไก่ท่าน
ครับ
บอกไกลหรอกเราไปอยู่อุดรแล้วว่ะ
ไม่ไกล ครับ
ครับ
เลยทำสายนี่แหละสายแนวทาง
ครับ
เลขเลยเข้ามานี่ก็ไม่ได้ทำอะไรละ ค่ำๆอยู่เนาะพอดีมหาเฮงมา
ครับ
เลยนิมนต์ปู ก็เลยเลขก็เลยผ่านมาเลยบัดนี้
ครับ
เอาปูคือว่าเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดถึงไสแล้วครับนี่
ยังเลยยังไม่ได้ทำเลยโน่นกองดินไปข้างหลังโน่น
อ๋อครับ
ทีนี้เอากองนี่มาได้เพราะว่าเผื่อมาทำห้องแถวเผื่อทำที่คนมาพักกันนะ
ครับผม
เลยไปกองไว้ข้างล่างโน่น
ครับ
28 รถดินก็ยังบ่พอบัดนี้มันลุบเนาะ
ครับผม
ใช้งบประมาณสูงแล้ว
ครับ
เงินหมดพอดีบัดนี้ก็เลยหยุด
ครับงวด
ก็ได้มาต่อตรงนี้ให้คนได้พัก
โอ้แต่ก่อนมานี่มีแค่
ครับผม
กระต๊อบตรงนี้
กระต๊อบหลังแรก
เล็กๆแล้วก็ไอ้เทิบตรงนี้เอาไว้จะรับแขกแค่นั้น
แค่นั้นมี
ครับแล้วก็ห้องน้ำอีกตรงนึงข้างหลังนู่นครับมีแค่นั้น
ในโน่น ตัวนี้ยังไม่มี
ไอ้
อ๋อ
ตรงนี้มีแค่เสาตอนนั้นแล้วก็ครับผม
มีเสาตั้งไว้
FC ปูตัวคนแรกตัวนี้ <laughs> ตัวจริงเลยครับนี่รู้เวิดเนาะครับเนาะ
เนี่ย
ไม่มา
รู้แต่ตอนแรกๆเลยเนี่ย
แรกๆมาแรกๆครับผมไม่ใช่ FC
รุ่นแรกเลย
ถ้าอีสานว่าตับอิฐ
คนแรก ครับ
ครับผม
<laughs>
โอ้รู้จักตอนแรกๆเลยเนาะ
เอาบุกป่ามานะ
เดี๋ยวนี้ก็ขยับขยายแล้วครับ
บุกป่ามา
มาหายก็บุกทางก็บ่เป็นอย่างนี้มันบ่
ทางไม่มีทางไม่มีทางเลยครับ
อ๋อไม่มีทางลุยมาตามไร่
ครับ รู้แค่ว่าทางเข้ามีธง
แค่นั้น
แค่นั้น
ถ้าคนไม่สังเกต
มันมีธง
ท่องก็
หลง
ตั้งแต่แรกเลยมาเอ้ยธงไหนวะธงไหน
ท่องกับท่องใน ท่องน้อยๆต่ำๆ <laughs> บ่ได้สูงจังซี่นะครับเนาะผม
ธงไหนธงไหนก็เลย เอาวัดดวงกับเจ๊แดงบุกเข้ามาเลยธงนี้แหละเอาโค้งเลยใช้
อ่า
โอ้ทำตั้งแต่ทำน้องแมวดิ
สัญชาตญาณมาเลย ครับตอนนั้นทำน้องแมวให้50ออก50ตรงๆเลยครับ
จำไม่ได้เลย
งวดนั้น ครับ
ครับ
เพราะมันทำแล้วก็แล้วเลยเนาะ
ครับ
ครับ
กับผมมาเมื่อกี้กับมากับสังเต่าน้ำโศกกับพี่สาวที่ว่าปูว่าเว้าเก่งๆอ่ะพี่สาวของผมนะครับ
พี่สาวบอก
ครับพี่สาวคนตัวน้อยๆว่าเว้าเก่งๆนะครับงวด
ตัวเล็กๆ
ครับตัวเล็กๆอ่ะ ที่มากับเจอกันกับน้องพรนี่ยังสองน้องพรเมื่อน่ะ มือมากับสังเต่า
แต่พรเนี่ยพอจำได้อยู่
คน ครับที่ว่าเว้ากับไอ้ซ่อง
เขา พรนี่เราว่าอยู่อะไรนะถ้ำหมาจอกไหนนี่เนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
พรพารวย
พรพารวย
ครับ
พรพารวยอยู่
ถ้ำหมาจอกที่
น่าจะประมาณนี้ใช่ครับ
ประจำสำนักนั่นน่ะ ได้ยินข่าว นานๆก็มาแวะครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็มันกับเศรษฐีบ้านนอกนี่
<laughs> ครับผม
ผมนี่แหละเศรษฐีบ้านนอกครับ
อันนี้
อันที่ปูว่า
นานๆ
วันนี้ก็เข้ามานะครับผม
เศรษฐียังมีบ้านนอกอีก
ว่าจะอยากได้ตัวเลขกับปู่
พอเป็นแนวทางเนาะ
ฤาษี ครับ
ก็เป็นตัวเดิมเมื่อคืนนี้แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยว
มันจะเอาตัวใหม่
เอาตัวเดิมก็ได้ครับตัวทำพิธีเมื่อคืนนะครับผม
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม
ไอ้เสียงใบหาปูไม่เคยเขียนนะเอาหากระดาษเศษแผ่นใหม่มาให้เขียนจะบอกให้เขียนค่อยลอกลงใส่ตรงนี้
ได้
ครับผม
มีไหม
เอาเลขเมื่อคืนนี่เลขวันพระวันศีลพอดีครับ
วันพระเลขเมื่อคืนนี่น่ะ
ครับผม ก็ห่างเหินมา2 อาทิตย์ครับบ่ได้ลง <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาขอเลยครับ
เขียนเป็นตัวอย่างกันเนี่ย
ครับ
เขียน2ไว้นี่น้อย
สอง
เบิ่งตัวเลข
ๆแล้วก็เขียน9
เก้า
ปู่ฤาษีเพิ่น
วงกลมไว้
บอกแอดมินเขียนครับ
วงกลมตรงไหน
วงกลมเลข9นี่ลูก
วงกลมเลขเก้า
แล้วก็เขียน5
ห้า
แค่นี้แหละ
ครับ
มันก็จะอยู่ ประมาณว่า5 9 2นี่อีกนะ
ห้า เก้าสอง
9 2
ครับ
แล้วก็วงกลม5ไว้
วงกลมห้า
สมมุติกันนะถ้าเขียนก็เขียนเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าล่างเขียนไว้นี่ล่าง
ล่าง
6ไว้นี่
หก
วงกลมไว้ แล้วก็ตรงนี้6 3 6 4แค่นั้น
หกสามหก
6 4จะอธิบายสักหน่อยก่อน
สี่ ครับ
ครับผม
ก่อนจะลอกไปใส่แผ่นนั้นหรือจะเอาแผ่นนี้เลยก็ได้
ครับ
ไม่รู้ว่าเขียนเลขงามไม่กลัวเขียนเลขบ่งามมันจะไปลงถ่ายมึง
ครับผม
ครับ
อันนี้ ปูว่าอย่างนี้ วัฒนธรรมประเพณีก่อนเนาะเราเริ่มต้น
ครับครับ
ครับผม
มันจะมีบุญ เดือน3เดือน4 เดือน5เดือน
ครับ
ครับ
6อีสานเรามากที่สุด
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมล่ะเริ่ม
ครับ
บุญเดือน3ก็เริ่มละ
ครับ
บุญเดือน4ก็เริ่ม
ครับ
บุญเดือน5ก็ สงกรานต์อีก
ครับ
บุญเดือน 6ก็บุญบั้งไฟอีก
ครับผม
ครับ
ครับ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้นี่ประเพณีไม่ครบ ฟ้าฝนก็จะแห้งก็จะแล้ง
ครับ
อันนี้วัฒนธรรมประเพณีอีสานเนาะ อันนี้บ่มีวัฒนธรรมยัง คือ9กับ6นี่มามากเลย
ครับ
6ก็ได้9ก็ได้เลยเอา9ไว้บนเอา6ไว้ล่างเหมือนกัน
ครับ
9กับ6นี่มา รอบนี้ แต่ 9นี่เป็นบน6นี่เป็นล่าง
ครับผม ครับ
6กับ9หัวมันกระดกลงมาก็เป็น6ว่างั้น
ครับ ได้ทั้งสอง
ทาง
ครับครับสอง
ครับ
เข้าใจเนาะ
ทางครับ
ครับ
อ้าว
ครับผม
นี่ มอบที่เมื่อคืนนี่แต่จะให้เยอะๆบ่ได้เพราะว่ามันไม่รู้จัก
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วก็ มาหาเฮงก็ไม่เอาขึ้นกระดานทุกครั้งเราทำแล้วเราจะเขียนกระดานเลย
ครับ
ครับ
ปู่ยังไม่ให้เขียน
ครับ
ครับ
แต่ปู่ยังไม่ให้เขียนคือมันจะมีสรุปโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับ
หรือว่าใกล้ๆ
ครับ
ครับผม
ใกล้ๆวันออก
ใกล้ๆแต่ว่าไม่ยังใกล้ใกล้จัดนะใกล้โดยประมาณ
ครับผม ครับ ครับ
อย่างสมมติว่ามันยังค้างอีกวันพระหนึ่ง8 ค่ำนี่ไหมล่ะอาจจะเป็นวันพระ8
ครับ
ค่ำวันที่เท่าไหร่เนี่ย โดยประมาณ
โอเคครับผม เดี๋ยวจะได้มาตามโค้งสุดท้ายของปู่นะครับ
อันนี้สรุปแล้วนี่
ครับ
ครับผม <coughs> ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางนะครับ วันที่1 มีนา 2566นะครับปู่เพิ่นก็บอก
ครับ
แนวทางให้แล้วครับ
ครับเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวแปะตัวเลขไว้ให้ข้างหน้าจอนะครับกับพิจารณาไว้เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขของปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับผม
ท่านผู้ ครับ ครับ
เอาไปหาซื้อเด้อครับผมท่านผู้ชมย่านกันย่านอันครับผมต่องวดนะครับเดี๋ยวสิซื้อพระท่าน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ ถ้ารัฐบาลไปพ่อไซก็จับก้าวไว้ผิดหวังน้อย
ครับ
แทบจะไม่ผิดหวัง
ครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม เลขหลวงปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ
ครับผมท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม
จะไม่ได้การันตีว่ามาจริงมาแน่นอน
ครับ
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 ถึงกับคอขาดบาดตายไม่ใช่
ครับ
ครับ
มันมีการเข้ามีการออก
ครับ
แต่ว่ามันมีที่แท้อยู่
ครับ
คนเรามันต้องมีที่แท้
ครับผม
เลขปู่ฤาษีครับ
ที่แท้อย่างประกันรอบที่ผ่านมานี่เอาขังไว้แล้วเลข7อยู่ในโอ่งนี่
ครับ
ครับผม
แล้ว รอบไหนรอบไหนมาเหมือนกันถ้าว่าได้ค้ำประกันให้กันแล้วได้เงินเหมือนกับธกส.ถ้าไม่ค้ำก็ไม่ได้เงินนะ
ครับ
ต้องมีคนไปค้ำประกัน
ครับ
5ไอ้5นี่จะมีส่วนมาได้
ครับผม
แล้วก็6กับ9ตัวเดียวกันนี่
ครับแมนแมนครับ
ที่ให้วงกลมให้เข้าใจ
ครับผม
วงกลมไว้นะ มันเป็นตัวเดียวกันหันหัวหันท้ายได้นะครับผม
แต่ยังไงต้องติดเลข2ตัวบนเนี่ย
ครับ
ครับ
ประกันว่าติด
ครับ
9มาแท้ณเดี๋ยวนี้
ครับผม
ถ้าไม่มีว่าที่นี่ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่เปลี่ยน
ครับ นะ ครับผม
ให้เป็นช่างไปเรียนมาตอนไหน
ครับผม ปู่เพิ่นก็
โอ้เจ๋
ให้มาแล้วนะครับ เลขบน
ปา
เลขล่างนะครับ
ไปเรียนเป็นพระ
ท่านผู้ชม
อืม
ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ งวดวันที่1 มีนา 2566 นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เศรษฐีบ้านนอกก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
เปิดน้ำอยู่นะ